บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ AUDUSD สกุลเงิน AUDUSD นั้นเป็นตลาดแนวโน้มของเทรนขาลง เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวต้าน swing high ด้านบน โซนแนวต้านแรกนั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหกสองศูนย์หก โซนแนวต้านที่ สอง นั้นจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกหกสี่ห้าหก กลยุทธ์ในการเทรดนั้นเราจะวางคำสั่งในส่วนของ sell limit ที่ราคา ศูนย์จุดหกหกสองศูนย์หก เอส แอล อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกหกสี่แปดเจ็ด ที พี อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกสี่แปดหกสาม กลยุทธ์วางคำสั่งในส่วนของ sell limit ชุดที่ สอง จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกหกสามสี่เก้า เอส แอล อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกหกสี่แปดสี่ ที พี อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกสี่แปดหกสาม ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ AUDUSD